เมื่อเราเริ่มแก่ตัวลงการเลือกซื้อของต่างๆ ควรคำนึงถึงความคุ้มค่า ความสะดวกและการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายมากขึ้นต่อไปนี้คือ 4 สิ่ง ที่ไม่ควรซื้อเมื่อแก่ตัวลง 1. ของฟุ่มเฟือยหรือของสะสมราคาแพง เช่นนาฬิกาหรูรถยนต์หรูหรือของสะสมที่ไม่มีประโยชน์ใช้สอยจริง เพราะอาจเป็นภาระทางการเงินและไม่มีความจำเป็นในชีวิตประจำวัน ของฟุ่มเฟือยหรือของสะสมราคาแพงคืออะไร ของเหล่านี้มักเป็นของที่ไม่ได้มีความจำเป็นในชีวิตประจำวันแต่มีราคาสูงเช่น นาฬิกาหรู แบรนด์เนม รถยนต์หรูหรือรถสปอร์ต กระเป๋าเสื้อผ้าแฟชั่นระดับไฮเอนด์ เครื่องประดับเพชรพลอย ทองคำ รูปวาดหรือของตกแต่งสะสมราคาแพง เหตุผลที่ไม่ควรซื้อเมื่อแก่ตัวลง ไม่คุ้มค่ากับการใช้งานจริง ของพวกนี้มักใช้แค่ในบางโอกาสหรือบางชิ้นไม่ได้ใช้งานเลย เช่นนาฬิกาหรูที่มีไว้โชว์หรือรถสปอร์ตที่ขับยากเมื่อลำตัวไม่คล่องเหมือนเดิม อาจเป็นภาระในการดูแลรักษา ของราคาแพงต้องดูแลเป็นพิเศษ เช่นรถยนต์หรูมีค่าบำรุงรักษาสูงหรือของสะสมบางอย่างต้องเก็บรักษาในอุณหภูมิที่เหมาะสม เพิ่มความเสี่ยงด้านความปลอดภัย ของมีค่ามากอาจดึงดูดโจรผู้ร้ายหรือก่อให้เกิดความกังวลในการเก็บรักษาเมื่อต้องอยู่คนเดียว ไม่ตอบโจทย์คุณภาพชีวิตในระยะยาว เมื่อแก่ตัวลงสิ่งสำคัญคือสุขภาพ ความสะดวกความสงบและความมั่นคงทางการเงินของเหล่านี้ ไม่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นอย่างแท้จริง ทิ้งไว้ให้ลูกหลานเป็นภาระ ของสะสมอาจไม่มีคุณค่าเท่าเดิมในอนาคต หรือไม่ตรงกับรสนิยมของคนรุ่นหลังทำให้ลูกหลานไม่อยากเก็บและไม่รู้จะจัดการอย่างไร ทางเลือกที่ดีกว่า แทนที่จะซื้อของฟุ่มเฟือยลองใช้เงินกับสิ่งเหล่านี้ การดูแลสุขภาพ ตรวจสุขภาพประจำปีอาหารดีๆ ท่องเที่ยวเพื่อเก็บประสบการณ์ ลงทุนเพื่อรายได้ระยะยาว ทำบุญหรือบริจาคเพื่อสร้างความสุขทางใจ 2. บ้านหลังใหญ่เกินไป บ้านที่ใหญ่เกินความจำเป็นดูแลยากใช้พลังงานเยอะ และอาจทำให้รู้สึกโดดเดี่ยวการอยู่ในบ้านขนาดพอดีหรือคอนโดที่ดูแลง่ายจะเหมาะกว่า บ้านหลังใหญ่เกินไป ทำไมไม่เหมาะเมื่อเราแก่ตัวลง เมื่อคนเราเข้าสู่วัยสูงอายุการใช้ชีวิตและความต้องการต่างๆ จะเปลี่ยนไปจากช่วงวัยหนุ่มสาว หรือวัยทำงานอย่างเห็นได้ชัดหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ควรพิจารณาคือ บ้าน ซึ่งเป็นศูนย์กลางของชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะเรื่องขนาดของบ้านที่อาจเคยเหมาะสมในอดีตแต่กลับกลายเป็นภาระในวัยชรา ในบทความนี้เราจะพาไปเจาะลึกถึงเหตุผลต่างๆว่าทำไม บ้านหลังใหญ่เกินไป จึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรซื้อ หรือไม่ควรอาศัยอยู่ในช่วงวัยที่อายุมากขึ้น พร้อมทั้งแนะนำแนวทางทางเลือกที่เหมาะสมกว่า ความต้องการที่เปลี่ยนไปตามวัย เมื่อเรายังมีครอบครัวลูกยังเล็ก หรือมีผู้ร่วมอาศัยหลายคนบ้านหลังใหญ่ดูเหมือนจะเป็นคำตอบที่ลงตัว เพราะมีพื้นที่ให้ลูกๆวิ่งเล่นมีห้องแยกให้สมาชิกแต่ละคน และมีบริเวณให้จัดกิจกรรมร่วมกันแต่เมื่อเวลาผ่านไปลูกเติบโต และแยกย้ายใช้ชีวิตบ้านหลังเดิมที่เคยเต็มไปด้วยชีวิตกลับกลายเป็นพื้นที่ว่างเปล่า การอยู่ในบ้านหลังใหญ่เมื่อเราแก่ตัวลง จึงไม่ตอบโจทย์อีกต่อไป เพราะความจำเป็นในการใช้พื้นที่ลดลงเหลือเพียงห้องนอน ห้องน้ำห้องครัวและพื้นที่พักผ่อนเล็กๆ ซึ่งบ้านขนาดใหญ่เกินไปจะกลายเป็นภาระมากกว่าจะเป็นความสุข ภาระในการดูแลรักษาที่เพิ่มขึ้น บ้านหลังใหญ่ย่อมมีพื้นที่มากห้องหลายห้องและอาจมีสนามหญ้าสวนต้นไม้ หรือสระว่ายน้ำซึ่งทั้งหมดนี้ต้องได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็น การทำความสะอาดห้องต่างๆ การดูแลสนามตัดหญ้ารดน้ำต้นไม้ การตรวจสอบและบำรุงรักษาระบบต่างๆ เช่นระบบไฟฟ้าประปา หลังคา การกำจัดแมลงหรือสัตว์รบกวนในบริเวณกว้าง สำหรับผู้สูงอายุการดูแลทั้งหมดนี้อาจกลายเป็นภาระที่หนักเกินไป ทั้งในแง่ของแรงกายและเวลาหากต้องจ้างคนดูแลเพิ่มก็ยิ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นโดยไม่จำเป็น ค่าครองชีพและภาษีที่สูงขึ้น บ้านหลังใหญ่ย่อมหมายถึงค่าใช้จ่ายที่มากกว่า ทั้งในรูปแบบที่มองเห็นและที่แอบแฝงเช่น ค่าน้ำค่าไฟที่สูงขึ้นจากการดูแลพื้นที่กว้าง ค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมที่มากกว่าบ้านหลังเล็ก ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่สูงขึ้นตามมูลค่าบ้าน ค่าประกันภัยบ้านที่ต้องชำระทุกปี เมื่อเข้าสู่วัยเกษียณรายได้ประจำอาจลดลงหรือไม่มีเลยการแบกรับค่าใช้จ่ายบ้านที่ไม่จำเป็น จึงส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว ความปลอดภัยที่ลดลง บ้านหลังใหญ่มีพื้นที่มากและจุดอับสายตามากขึ้น เช่นมุมมืดทางเดินทางเข้าด้านข้างบันไดหลายชั้น หรือห้องที่ไม่ได้ใช้งานซึ่งล้วนเป็นจุดเสี่ยงที่อาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุ หรือเป็นช่องทางให้ผู้ไม่หวังดีเข้ามาได้ง่ายขึ้น การเคลื่อนไหวในบ้านที่ไม่สะดวก เมื่ออายุมากขึ้นระบบการเคลื่อนไหวของร่างกายก็ย่อมเสื่อมถอยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเร็ว ความแม่นยำหรือความมั่นคงในการยืนเดินหรือขึ้นลงบันไดบ้านหลังใหญ่ที่มีหลายชั้น หรือมีพื้นที่กว้างเกินไปอาจทำให้การเข้าถึงส่วนต่างๆลำบากและเสี่ยงอุบัติเหตุ ความโดดเดี่ยวและความเหงา ในอดีตบ้านหลังใหญ่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของลูกหลานการจัดงานเลี้ยงหรือมื้ออาหารร่วมกัน แต่เมื่อคนในบ้านลดน้อยลงพื้นที่กว้างๆที่เคยให้ความสุขกลับกลายเป็นที่ว่างเปล่าที่สะท้อนความเหงา 3. อุปกรณ์เทคโนโลยีที่ซับซ้อนเกินไป อุปกรณ์บางอย่างอาจดูน่าดึงดูด แต่หากใช้งานยากและไม่มีความจำเป็นจริง อาจทำให้หงุดหงิดและเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ อุปกรณ์เทคโนโลยีที่ซับซ้อนเกินไป ทำไมไม่เหมาะสำหรับผู้สูงวัย เมื่อเข้าสู่วัยสูงอายุหลายคนยังต้องการใช้เทคโนโลยีเพื่อความสะดวกความบันเทิง หรือการติดต่อกับคนในครอบครัว แต่ไม่ใช่เทคโนโลยีทุกประเภทที่เหมาะสม โดยเฉพาะอุปกรณ์ที่มีฟีเจอร์ซับซ้อนหน้าจอเล็กเกินไป หรือระบบการใช้งานที่เข้าใจยากสิ่งเหล่านี้ อาจไม่เพียงแต่ใช้งานยากแต่ยังเป็นภาระในชีวิตประจำวันอีกด้วย เหตุผลที่ไม่ควรซื้อเมื่อแก่ตัวลง ใช้งานยากและทำให้รู้สึกสับสน ผู้สูงอายุอาจไม่คุ้นเคยกับอินเทอร์เฟซที่ซับซ้อน ปุ่มเยอะหรือเมนูหลายระดับ เช่น การเข้าแอปพลิเคชันผ่านระบบสแกน การตั้งค่าที่ต้องใช้รหัสผ่านหลายชั้น ทำให้รู้สึกหงุดหงิด หรือรู้สึกว่าใช้ไม่เป็น เพิ่มความเครียดและความกังวล บางครั้งอุปกรณ์พัง หรือมีปัญหาทางเทคนิค เช่น เครื่องค้างสัญญาณหาย หรือเชื่อมต่อไม่ได้ ซึ่งผู้สูงวัยอาจไม่รู้วิธีแก้ไขทำให้รู้สึกเครียด หรือกลัวจะกดผิดจนเครื่องเสีย ไม่ได้ใช้ฟีเจอร์ที่มีอยู่ แม้จะมีฟีเจอร์มากมาย เช่น ตรวจวัดสุขภาพนับก้าวเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต หรือสั่งงานด้วยเสียงแต่หากผู้ใช้งานไม่เข้าใจหรือไม่เห็นความจำเป็นก็จะไม่ได้ใช้งานจริงทำให้เสียเงินไปเปล่าๆ อุปกรณ์เทคโนโลยีสามารถช่วยให้ชีวิตสะดวกขึ้นได้หากเลือกให้เหมาะสม แต่ถ้าเลือกอุปกรณ์ที่ซับซ้อนเกินไปก็อาจกลายเป็นภาระ และทำให้คุณภาพชีวิตลดลง โดยเฉพาะในวัยสูงอายุที่ควรใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายปลอดภัย และไม่กังวลกับสิ่งที่ไม่จำเป็น 4. ของใช้ที่สิ้นเปลืองหรือซื้อเก็บไว้เยอะๆ เช่นเสื้อผ้าของใช้ในบ้านหรืออาหารแห้งจำนวนมาก เพราะอาจใช้ไม่ทันหมดอายุหรือเกะกะบ้านโดยไม่จำเป็น ของใช้ที่สิ้นเปลืองหรือซื้อเก็บไว้เยอะๆ ทำไมถึงไม่ควรซื้อเมื่ออายุมากขึ้น ในวัยหนุ่มสาวหรือวัยทำงานหลายคนมีพฤติกรรมซื้อของใช้จำนวนมากในช่วงโปรโมชั่น หรือซื้อเผื่อไว้ในอนาคต เช่นสบู่ผงซักฟอกน้ำยาทำความสะอาดอาหารแห้งหรือเสื้อผ้า ซึ่งดูเหมือนเป็นการวางแผนที่ดี แต่เมื่ออายุมากขึ้นการซื้อของลักษณะนี้อาจกลายเป็นภาระมากกว่าประโยชน์ ของใช้ที่มักถูกซื้อเก็บไว้มากเกินไป ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด น้ำยาล้างห้องน้ำผงซักฟอกน้ำยาปรับผ้านุ่ม อาหารแห้งหรืออาหารกระป๋อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋อง ข้าวสาร ของใช้ส่วนตัว สบู่ยาสีฟันกระดาษชำระ เสื้อผ้ารองเท้า กระเป๋า ของใช้ที่คิดว่าอาจได้ใช้ในอนาคตเช่นกล่องเก็บของเครื่องมือช่างของแต่งบ้าน เหตุผลที่ไม่ควรซื้อหรือเก็บไว้เยอะเมื่อแก่ตัวลง 1. ใช้ไม่ทัน เสียของเสียเงิน ในวัยสูงอายุอัตราการบริโภคและการใช้ของต่างๆ จะลดลงเช่นบางคนอยู่คนเดียวกินน้อยใช้น้อย หากซื้อของจำนวนมากมาสต็อกไว้มีแนวโน้มว่าจะใช้ไม่ทันจนของหมดอายุเสื่อมสภาพหรือเสียหาย เกะกะบ้านทำให้บ้านรก ของที่ไม่ได้ใช้จะกลายเป็นของเก็บที่กินพื้นที่ในบ้านทำให้บ้านดูแคบและรกมากขึ้นยิ่งหากบ้านไม่มีคนช่วยจัดอาจนำไปสู่ภาวะ สะสมของซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพและความปลอดภัย เช่นทำให้ล้มง่ายหาของไม่เจอหรือกลายเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค เสี่ยงต่ออุบัติเหตุ เมื่อมีของมากเกินไปทั้งของวางบนพื้นชั้นวางสูง หรือกล่องเก็บของใต้บันได ล้วนเป็นอันตรายต่อผู้สูงอายุที่การเคลื่อนไหวไม่คล่องอาจสะดุดหกล้มหรือของตกใส่ โดยไม่ตั้งใจ ทำให้ลืมหรือสับสน ในวัยที่ความจำเริ่มถดถอยของเยอะเกินไปอาจทำให้ผู้สูงอายุสับสนจำไม่ได้ว่าเก็บอะไรไว้ที่ไหน หรือมีอะไรอยู่บ้างจนอาจเผลอซื้อซ้ำซ้อน โดยไม่จำเป็น สูญเสียโอกาสใช้เงินกับสิ่งที่จำเป็นกว่า การซื้อของใช้สิ้นเปลืองจำนวนมากหมายถึงการใช้เงินไปกับสิ่งที่อาจไม่จำเป็นแทนที่จะใช้จ่ายกับสิ่งสำคัญ เช่นการดูแลสุขภาพท่องเที่ยวการพักผ่อน หรือของที่ช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้นจริงๆ ตัวอย่างผลเสียจากการซื้อของมากเกินไปในชีวิตจริง คุณลุงอายุ 70 ปีซื้อสบู่และยาสีฟันไว้ทีละโหลเพราะกลัวของหมด ในอนาคตสุดท้ายหมดอายุก่อนใช้หมด และบางกล่องเปื่อยยุ่ยจนใช้ไม่ได้ แนวทางที่ควรทำแทน 1. ซื้อแบบพอใช้ ซื้อของใช้ในปริมาณที่พอสำหรับ 1-2 เดือน หลีกเลี่ยงการซื้อโปรแบบแพ็คใหญ่ราคาถูก หากไม่ได้ใช้บ่อยจริง 2. จัดบ้านให้มีของเท่าที่จำเป็น สำรวจทุก 3-6 เดือนว่าของอะไรที่ไม่ได้ใช้เลยแล้วคัดออก บริจาคหรือแบ่งให้คนอื่นใช้สิ่งที่เรามีเกินความจำเป็น 3. จดบันทึกสิ่งที่มี ใช้สมุดหรือแอปง่ายๆจดสิ่งของที่ซื้อเก็บไว้จะช่วยไม่ซื้อซ้ำ ทำให้รู้ว่าควรใช้สิ่งไหนก่อนหมดอายุ 4. ปรับทัศนคติ การไม่ซื้อเยอะไม่ใช่เพราะขาดแคลนแต่เพราะเลือกบริหารชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้เงินกับประสบการณ์มากกว่าข้าวของ เช่นการไปเที่ยวกับลูกหลานหรืออบรมกิจกรรมที่เราสนใจ สรุป การซื้อของใช้สิ้นเปลืองหรือเก็บของไว้จำนวนมากอาจดูเหมือน เป็นพฤติกรรมที่ดีและรอบคอบในอดีตแต่สำหรับผู้สูงวัยแล้ว พฤติกรรมนี้อาจส่งผลเสียมากกว่าดีทั้งในด้านร่างกาย จิต